สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เรามาเจอเจออาจารย์ น้องนุชนะฮะโอเคครับสวัสดีครับอาจารย์น้องนุช
สวัสดีครับ
ตอนนี้กับอาจารย์ทำยังไงอยู่ครับทำอะไรอยู่ครับเอ่ย
Free Fire
กำลังเอ่อเห็นข่าวออกมาว่า อาจารย์นี่สามารถเชื่อมได้ใช่ไหมครับ
ใช่ซื้อเซมได้อยู่
อ่ะลองเชื่อมหน่อยครับ
ไม่ขึ้น
เชื่อมอะไรครับ
เซม Free Fire
ฮะ
เซม Free Fire
Wi-Fi
ไม่ไฟ
มัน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 ไม่ได้ไม่ได้เชื่อมอ่าอันนี้อันนี้ เชื่อมจิตไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่เชื่อมจิตใช่ไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีอันนี้เชื่อมอะไรครับ
เสียบมือไฟให้เพื่อน
Wi-Fi ให้เพื่อน เชื่อมได้ไหมครับ
ไม่ไม่ได้ก็ก็ต่อ นะเพื่อน
อ๋อต้องเชื่อม Wi-Fi กับเพื่อน ทำไมถึงเชื่อมไม่ได้ไม่มีรหัสเหรอฮะ
เพราะว่าจะใช้ซิมเอา
ใช้ซิมเอา
ซิมเสียเป็นซิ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 มใหม่
ซื้อซิมใหม่ ก็เลยถึงถ้ามีซิมใหม่ก็จะเชื่อมได้เลย
เชื่อมได้อยู่
อันนี้อาจารย์น้องนุช
ใช่
อาจารย์นี่ สอนธรรมะได้ไหมครับพอจะสอนธรรมะได้ไหม
ได้อยู่
ไม่อ่าเดี๋ยวผมจับให้ก็ได้เดี๋ยวผมเชื่อมให้นะครับ Wi-Fi แต่เชื่อมจงเชื่อมจิตได้ไหม
ไม่ยังไม่ไม่มีมีพระเพศอยู่
อ่าเราลองให้ธรรมะพี่น้องหน่อยครับ
อืม เรียบร้อยละ ดีค่ะค่ะขยืม มายังไง มายังไง
ถามใครครับ
ถามเธอ
อ๋ออ๋อเดินมาครับอาจารย์น้องโน้ต
ฉันจะเป็นพระ ประมาณเป็นปีแล้ว
ถ้าเป็น อาจารย์น้องโน้ตเป็นพระมาสิบแปดปีแล้วเหรอฮะ
ใช่
ครับ
เขา คำวัดจะไม่ซื้อเลยบัตรวัดเขาทุกวันนี่แหละ
อะอะไรนะฮะขออีกรอบครับ
ทำวัด
ทำวัดใช้อะไรทำครับ
ถ้าว่าที่เขาที่สร้างมาทำวัดอันนี้ สร้างเนน
ใครทำครับ
หลวงพ่อสร้างเอาไว้ค่ะ
หลวงพ่อสร้างเอาไว้
แล้วคนคนยากหาตาย
สร้างเมรุเหรอฮะ
สร้างเนน
เอาไปเผา
คนตายใครเงี้ยออกคนตายที่มันขี่ไปป่า
เอาผีไปป่า
แล้วครั้งนั้นได้มีจัด ต้นไม้
สาธุอาจารย์ เวลาคนตายนี่จะต้องทำยังไงฮะเอาดอกไม้อะไรวางครับ
ก็จะเป็นไม้หนอกไม่มีทำ
ดอกไม้อะไรครับ
ทำวัด
ดอกไม้อะไรครับ
เป็น พระไปสวด
อ่าพระไปสวดพระกี่องค์ฮะ
สององค์
พระหัวมีผมไหม
ไม่มีผม
พระหัวอะไรหัวเป็นแบบไหน
จะเป็นหัวล้าน
หัวล้านใช่ไหมฮะใส่
แค่ต้องหัวล้อเลย
จีวรสีอะไรครับ
สีขาว
จีวรสีขาวอันนี้นิกายไหนครับท่าน
เขามีทำวัด
อ๋อแล้วเอาดอกไม้อะไรไปวางครับอาจารย์น้องโน้ต
ต้องเรียงเรียงเรียงเอาไป
ขึ้นขึ้นขึ้นไปวางโลงศพใช่ไหม
เลย วางข้างล่าง
อ่าแล้วก็ขึ้นขึ้นขึ้นบันไดไป
ขึ้นบันไดเอา
ขึ้นบันไดกี่ขั้น
ชั้นหนึ่ง
ทำเพื่ออะไรครับชั้นเดียวทำไมไม่ทำข้ามขึ้นไปเลย
นี่มีอันหนึ่ง
อ๋อแล้วก็ขึ้นไป
นี่สามทางกลาง
ตรงกลางมีสามสามทาง
สามทาง
เขาลงจากอ่าขึ้นซ้ายลงขวาใช่ไหมครับ
อันนี้ไปซ้ายจะขึ้นขวา
ไปซ้ายอ่าลงซ้ายขึ้นขวา
อันนี้มันจะตรงเขาอยู่นี่
ครับเขาอยู่ตรงกลาง
ข้างหลัง
ไม่ถูกสักอย่างเขาข้างหลังวางดอกไม้ใช่ไหม
มันจะวางออกไว้
ดอกไม้อะไรครับ
ใส่ลง
อ่าดอกไม้อะไรเขาเรียกดอกไม้อะไร ดอกอะไร
แล้วก็ดอก
ดอกอะไร
เขาเอาเอาขี่ออกไป
อ๋อดอกอะไรวางครับ
ลงประดับ
ดอกกุหลาบนะฮะอันนี้ความตายวันงานศพหรือวันวาเลนไทน์ครับ
แล้วแฟนหนูไปดีแล้ว
ไปดีแล้วก็เลยให้ดอกกุหลาบไป
แฟนออกไป
แล้วทำยังไงต่อครับวางดอกกุหลาบเสร็จ
ให้บ้าบอกให้
ล้างหน้าไหม
ก็เอาว่าเอาเอาน้ำใส่ล้างหน้าออก
ล้างหน้าเอาน้ำอะไรฮะ
น้ำล้างหน้ามะขาว
น้ำมะพร้าว มะพร้าวน้ำหอม
น้ำหอม
ล้างยังไงล้าง
ตักเอา
เทเทใส่หน้า
ชนะ
แล้วที่เหลือทำไงฮะ
อีออกกับเทหน้าหน้าแฟนไปเลย
ที่เหลือในในในมะพร้าวทำทำไง
สุกเรียกไอ้ไปไกลๆกูเยอะกินงงกิน
เอากินเลย
กินเลย
กินน้ำมะพร้าว
ข้าว
เอาเนื้อเนื้อมันล่ะเนื้อมะพร้าวล่ะ
เอาให้คนไปทำข้าวขนมไปแล้ว
อ่าขูดเอา
หวยเอา
อืม แล้วปฏิทานอาจารย์น้องนุชเนี่ยสามารถเขาบอกว่าอาจารย์น้องนุชเนี่ย เก่งเรื่องสุภาษิตด้วย
พันสิบ
จริงไหมครับ
จับสิทธิ์มันว่าจะแบบสิบเก้าแล้ว
โอ้โหสุภาษิตไทยก็ได้เลย
สุดท้ายก็ได้
อย่างผมถามได้ไหมครับ ผม
ได้
ได้อยู่อ่าถ้าสมมติสุภาษิตไทยเขียนเสือให้วัว
ก็ได้เป็นมอนม
อ่ะขออีกรอบฮะเขียนเสือให้วัว
มอนม
ฮะ
คนที่แจกเลย
เอานมแจกด้วย
แจกด้วย
เขียนเสือให้วัวนม
ใช่มอนม
อาจารย์น้องนุชจริงไหมฮะ
จริง
อะไร แล้วแล้วมีอีกไหมฮะ
อันนี้ไม่มีแล้วเนี้ยหมดแล้วแหละ
เอาแล้วเอาอันอื่นได้ไหมเส้นเอานี้เลย เส้นผมบังอะไร
อันนั้นวางมึงตี
เส้นผมบังอะไรนะ
วางคุณตี
ฮะ
วางคุณตี
โรตี
คุณตี
อ๋อเส้นผมบังขายโรตี
ให้คุณตี
ครับครับ น้ำมาปลากิน
กินอาหาร
อาหารอะไร
อาหารป่า
เข็นช้างขี้
ขี้เสเดียว
ฮะ
ขี้เสเดียว
ขี้ใส่แจว
คนกินข้าวขี้ซ้ายไปขี้ใส่เขา
ครับครับเอ่อปลาหมอตายเพราะ
ไม่รู้อีกทีมันมันจะแก้แค้น
ปลาปลาหมอตายเพราะอะไร
แล้วก็เป็นปลาดุกเลย
ตายเพราะปลาดุก
แต่เป็นปลาดุก
ปลาดุกกัด
นูกัด
ก็เลยตาย อาจารย์น้องนุชสามารถเป่าคาถาได้ไหมครับผมว่าสุภาษิตน่าจะไม่รอดแล้วล่ะครับอาจารย์น้องนุชเป่าคาถาตรงนี้ได้ไหมฮะ
<laughs> เป็นอะไรคะใจเย็นๆก่อน
ครับครับอาจารย์ครับอาจารย์อ่ะอาจารย์เป่าคาถา
ใจเย็นๆก่อน พี่หนูใจเย็นๆก่อน
อาจารย์มีบูชาพระได้ไหมบูชาพระ
นี่สาหีเลยเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย
รถเวลา ฮะผีอยู่ไหน
นี่ไง
อาจารย์แต่ไม่พูดอย่างนั้นฮะผมระแวงมาหมดแล้วฮะ
อันนี้อันนี้เป็นคนอันนี้เป็นหี
อ๋อถามมันที่ครับมันมากับใคร
แรกมากับใคร
อ่ามันบอกว่าไงฮะ
ไม่มากับคนเดียวเพเธอไปไหน
อืม เพื่อน
ไม
อ๋อ่
ใช่ตากล้องเหรอ
เป็นอะไรตาย
เออให้เราไปทำบุญให้ให้เธอแต่ไม่ไปเกิด
ถามนี่มันเป็นอะไรตาย
อะไรให้ให้ ใครตาย
เป็นอะไรตายไม่ใช่ใครตายเป็นอะไรตาย
อะไรเกิดขึ้น โอ้ยมาสองตัวยิงตาย
โดนยิงตายอืม แล้วอาจารย์มีวัตถุมงคลบูชาไหมพระหรือว่ารถคว่ำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
เขาว่าโอภะไง
พระใช่ไหมฮะ
ใจคือคู่ครองใส่ไปก่อน
ใส่ไว้เลยบูชาด้วย
โมซาไม่ใช่คนเจ็บ
พอ พอใส่ปั๊บมีคาถาไหมฮะ
โอ้ยเข้าแล้วเนี่ย
ครับครับใช่ครับอาจารย์ครับเหมือนกัน อ่ะพร้อมเลยครับอาจารย์
เป็นคน เป็นกิจทำช่วย ไม่ดี ตายซะอุ้ยไปแล้วอ้าว ลอยไปแล้ว
อะไรฮะ
พี่ลอยไปแล้วเป็นขึ้นวันแล้ว
อ๋ออ๋อครับครับ
ขันคันหัว
อ๋อคันหัว อ่าครับครับ อ่ะ
ปาบพีพีเฮเฮเฮนะ
ครับ
ปาบเพเฮกเฮเฮนะ
อ่ะท่องให้ผมด้วยครับ
ปาบเสื้อเพเฮนะปาบเฮยาก็คือฮึดฮึดฮึดอะไรแล้ว
ได้แล้วครับผมขอบคุณอาจารย์นุชมากครับอาจารย์นุชเดี๋ยววันนี้ผมขอกลับก่อนนะครับ
ได้อยู่
<laughs> อาจารย์นุชเอ่อให้ให้ให้พูดกับผีพูดพูดกับผีให้ให้ผีไปหน่อยครับ บอกเลยครับ
นั่งรอที่บ้านนะครับจะมีทำกิจกรรมอยู่ พี่พี่มาเยอะใครมาอีกแบบมาเยอะไหม โอ้ไม่มีแค่จะมีใครอีก พี่พี่มวยมวยที่ไหนยามเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อีแก้กรอด ค่ะคุณค่ะ ค่ะคุณค่ะ ค่ะคุณค่ะขอรับกันที่จบ